เอาก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ มาพบกับผมนะครับกับ pp poph Gamer นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับ โปรแกรมนะครับสอนอัพเรียกว่าสอน แนะนำอ่ะพูดว่าแนะนำดีกว่า แนะนำโปรแกรมเนี่ยโปรแกรม โกงแบบไม่รูทนะครับหลายคนเครื่องอาจจะไม่รูทนะ ก็สามารถโกงไม่ได้นะแต่ตอนนี้ผมได้ ค้นพบ แล้วนะครับ ก็ดู YouTube เอานั่นแหละครับ แล้วก็เอามารีวิวนะ ครับก็หาโหลดตาม Play Store ได้เอ้ย เดี๋ยวแป๊บมันไม่ใช่ละ โปรแกรมนี้นะฮะขออภัยด้วยLucky Patcher นะมันหาโหลดตาม Play Store ไม่ได้นะฮะก็หาโหลดตาม YouTube นะฮะ ลิงก์ YouTube บ้างมานะฮะก็ หาโหลดเอากันนะฮะ ก็อันนี้ครับ จะมาสอนโปรนะครับ อย่างแรกทุกคนก็เข้าไปที่ Lucky Patcher โอ้ นี่ครับ เข้าไปดูว่าเกม นี่ครับบางคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยว กดที่อัน3นะครับ ขอให้กดที่อัน3บางคนก็เป็นอันนี้อันเดียวนะครับ นี่ครับ แต่ผมเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ คืออย่างนี้ก็กดเข้าไป อย่างนี้นะครับ ก็ตอนนี้รอนานพอสมควรนะก็สมควรวะ รอนานพอสมควรนะครับก็ขอตัดคลิปไปเลยแล้วกันนะครับ เอ๊ะ อุ้ยมันนั้นไม่ได้นี่หว่า ก็ต้องรอแล้วครับ พูดมันละมันไม่ได้วะ ได้ตัดคลิปนะขอตัดคลิปไปเลย นี่นะครับก็พอมาแล้วหน้าตามจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เฮ้ยนะครับ ให้กดเข้าไปที่อันนี้ครับกดไปเลย ลักไปเลยนะครับ แล้วก็มาแล้ว ก็ปิดเสียงเลยนะครับ ไหนนะครับ อันนี้ผมโกงไว้แล้วกัน มีเป็ดแล้วนะแล้วแต่คุณจะโกงอะไรพอได้มั้งเงี้ย เดี๋ยวขึ้นอย่างงี้นะครับกดกลางแล้วเซฟอะไรเนี่ยกดไปเลยใช่ นี่นะครับโอ้ ตามใจเราเลยครับจะกี่บาทกี่พันกี่หมื่นแสนกี่ล้านครับกดไปเลย เอานี้ดีกว่า นี่นะครับโอ้โห นี่ครับจะซื้อดูเลย ขอละ1 ล้านกว่าบาทเอากันไหนดีวะ เอาคันนี้แล้วกัน คันเท่นะนี่ <coughs> แต่ยังไม่พอกุงตังไม่พอเว้ย กุง นี่นะครับโอ้โห อัพได้ตามสบายเลยนะครับก็ คลิปนี้นะไม่มีอะไรมากขอจบคลิปเพียงนี้แล้วนะครับ สวัสดีครับ